สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ ก็ได้ตัวนะครับโตโยต้านะครับ Yaris ตัวนี้นะครับ Yaris คันนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับ สดๆนะครับ ก็แวะถ่ายกลางทางนะครับเผื่อท่านใดหารถใช้งานอยู่ คันนี้นะครับ toyota yaris จดทะเบียนปี 2013 นะครับ หรือว่าปี 2556 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นรถผู้หญิงนะครับป้ายนะครับ เป็นป้ายกรุงเทพไม่ต้องตกใจนะครับ รถนะครับตั้งแต่ปี 2012 ขึ้นไปส่วนมากนะครับ สามารถนะครับเลือกป้ายกรุงเทพได้นะครับนี่ครับลำดับก็ 1นะครับก็อยู่ประมาณปี 2010 12 13 นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี 2013 นะครับ ตัวนี้ได้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ระบบเบรกเป็น ABS ตัวเป็นตัว E นะครับเดี๋ยวพาชมสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ รถเคยเก็บสีมาบางชิ้นนะครับ ชิ้นฝากระโปรงเดิมนะครับ พวกนี้เคยเก็บมานะครับ เคยเก็บมาบ้างนะครับ ดูยางนะครับ ยางตัวนี้เป็น ล้อขอบ 15 นะครับ จากศูนย์ของเขาเลยนะครับ ยางจะอยู่ประมาณปี 2017 นะครับ ตัวนี้ปี 2017 นะครับ มีไฟ ข้างนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ก็เพิ่มความนะครับ ให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ เมื่อมีการเลี้ยวนะครับ ดูภายในนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้ง4บานเลยนะครับ มีเซ็นทรัลล็อกนะครับต่างๆ แล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยเบี้ยวนะครับ ก็จะมีในรุ่นของปี 2012-13 ขึ้นไปนะครับนี่จะเบี้ยวตรงนี้นะครับ ก็คือไม่กลมหมดนะครับ ให้ทรงสปอร์ตเป็นพวงมาลัยที่ แตกต่างจากรุ่นทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแอร์แบ็กได้แอร์แบ็กด้วยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับ รถสวยๆเลยคันนี้นะครับดูในความเดิมนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์เห็นได้ชัดเจนนะครับ ดูได้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับเพิ่งได้มานะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ชงเลยนะครับ ก็ นะครับรีบนิดนึงนะครับ ดูฝั่งนี้ครับสีเดิมชิ้นนี้สีเดิมนะครับ เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ไม่มีขาดไม่ลุ่ยนะครับ ฟองน้ำไม่ยุบตัวนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรถพวกนี้นะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ทีนี้ ด้านหลังนะครับ ไฟนะครับจะเป็นไฟตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวปี 2013 กันชนท้ายเป็นชนใหม่นะครับ เป็นอีกรุ่นที่ต่างกับรุ่นปี 2010-2011 ลงไปนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็กันชนท้ายเป็นรูปทรงไฟทับทิมที่แปลกใหม่ไปกว่าเดิมนะครับ มาดูในส่วนของ ห้องสัมภาระนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อาจไม่กว้างมากนะครับ แต่ว่าก็ ใส่สำหรับสัมภาระที่จะไปเที่ยวก็โอเคอยู่นะครับถือว่าได้นะครับ เบาะสามารถปรับพับได้นะครับ ปรับพับได้แต่อาจจะไม่ถึงกับเรียบสนิทนะครับ เหมือนกับพวก Honda นะครับ นี่นะครับ ปรับพับได้นะครับ ใส่ของได้นะครับ ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับ มาดูในส่วนของ นะครับน็อตนะครับ ฝาท้ายไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ ไม่คว่ำแน่นอนนะครับ นี่ครับไล่ดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับชัดเจนเหมือนกันนะครับ สติ๊กเกอร์กันรอยอยู่นะครับไฟท้ายเป็นของ Toyota ของแท้นะครับของแท้ของเขาเลยนะครับ ยางอะไหล่นะครับทีนี้ นะครับห้องยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่หูดึงนะครับประแจนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับพวกนี้เป็นฝุ่นนะครับยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ถ้ามีติดแก๊สจะมีเจาะรูนะครับเจาะรูไม่ว่าจะเป็นรูยึดถังแบบแคปซูลหรือว่า แบบตัว โดนัทนะครับ ถ้าโดนัทดูยังไงนะครับเรามาดูด้านล่างนะครับเราส่องดูด้านล่างได้นะครับ ด้านล่างนะครับตรงอ่างยางอะไหล่นะครับจะมีการเจาะนะครับ ถ้ามีการเจาะนะครับหรือว่าการอุดใหม่นะครับก็จะเป็นเกิดจากการติดแก๊สนะครับ นี่ครับด้านท้ายนะครับสวยงามนะครับ เดิมนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็เดิมๆเหมือนกันนะครับ เม็ดอาร์คความเดิมนะครับ ไม่ความแน่นอนนะครับเห็นไหมครับเม็ดอาร์ค เห็นไหมครับเห็นชัดเจนสีไม่เคยสาดเข้ามานะครับไม่มีสาดเข้ามาแน่นอนนะครับ มาดูประตูหน้านะครับ ประตูหน้านะครับ ความเดิมนะครับดูความเดิมเขาก่อนนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะพาดูในส่วนของตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ นะครับคอนโซลนะครับ ยังสวยงามนะครับมีแอร์แบ็กนะครับ มีแอร์แบ็ก แล้วก็นี่ครับเพจของเขานะครับดูเลยได้ดูได้เลยนะครับปี 2013 นะครับ January เป็นผลิตเมื่อมกรานะครับคันนี้นะครับปี 13 แท้นะครับ ดูนะครับส่วนภาษีนะครับอยู่ที่ 65 นะครับกุมภานะครับ อีกนานนะครับตำหนินะครับตำหนิจะมีสะเก็ดหินนะครับ เห็นไหมครับสะเก็ดหินนะครับ ยังใช้งานได้นะครับยังใช้งานได้แต่นะครับ แต่จะ โอกาสที่จะเกิด ร้าวแตกก็มีนะครับแต่ตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับเปลี่ยนก็ประมาณอยู่ราวๆนะครับ 2,500 ถึง 3,500 ประมาณนี้นะครับ ส่วนตำหนิกันชนนะครับสีจะมีเล็กน้อยนะครับนี่ครับจะมีเล็กน้อย นะครับมีชิ้นเดียวนะครับชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ อาจจะรอยมีรอยเบียดนะครับจะเป็นรอยสีแตกนิดนึงนะครับถ้าไม่ซีเรียสนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้เราดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปิด ดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับเป็นVVTi นะครับ แล้วก็ เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ทั่วไปอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ CVT นะครับ แล้วก็ดูเบ้าโช้คนะครับ เดิมๆไม่ลงเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจนนะครับนี่ครับมีตาปั๊มอยู่เดี๋ยวล้างนะครับ จะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับ ดูน็อตฝากระโปรงครับไม่มีขยับนะครับ ไล่ดูซีลพวกนี้เดิมๆนะครับ สติกเกอร์นะครับแอร์ โลกตาปั๊มตาโตโยต้านะครับนี่ครับไล่ไปดูได้เลยนะครับน็อตฝั่งนั้นก็ไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับ นะครับ เบ้าโช้คเดิมๆน็อตไม่ขยับเช่นกันนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู คันนี้นะครับบอกไว้ก่อนคือไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถไม่มีชนแน่นอนนะครับ อาจจะมีรอยขีดเล็กๆน้อยๆที่ต้องทำเหมือนกับพวกกันชนนะครับที่มาดูในส่วนของนะครับกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับคันนี้วิ่งมา 70-80 กิโลนะครับไม่มีไอนะครับ วิ่งมาแล้วนะครับ ก็มาถ่ายที่นี่เลยนะครับ มาดูในส่วนของหม้อน้ำนะครับ รอแอร์ทำงานนะครับ เราอย่าเพิ่งเปิดสุดนะครับ วิ่งมาขนาดนี้นะครับ เปิดแล้วแง้มนิดนึงนะครับ เพื่อให้แรงดันออกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นิ่งๆนะครับ น้ำปกตินะครับแอร์ทำงานปกตินะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 2013 นะครับ เดี๋ยวการขับขี่เดี๋ยวผมพาลองอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับเครื่องช่วงล่างเกียร์ดีนะครับเพลาขับปกตินะครับ power ทุกอย่างระบบไฟฟ้าปกติ ราคานะครับก็คือคันนี้เปิดอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ 249,000 บาท ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0982744279 นะครับ ที่เบอร์ 0982744279 ID Line ผม 094 นะครับ 4754441 นะครับ แล้วก็ ท่านใดอยากดูตัวจริงลองขับนะครับ ก็มาได้ที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพร้อมกับเจ้าตัว Yaris คันนี้ครับขอบคุณครับ